เจอแล้ว สิบ อาชีพที่รวยเร็ว รวยง่ายที่สุดในยุคนี้ คำว่ายุคนี้คือยุคที่เราเพิ่งผ่านพ้นการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กันมาหมาดๆ และหลายอย่างเราแค่เบาใจ แต่ก็ยังวางใจไม่ได้ หลายธุรกิจที่ไม่เคยคิดว่าจะลำบากก็กลายเป็นลำบาก ไม่ว่าจะการบิน การท่องเที่ยว โรงแรมที่พักต่างๆ ช่วงก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นี้ มีการแสดงทัศนะถึงธุรกิจที่จะเฟื่องฟูในปีนี้ แต่ทุกอย่างก็ต้องหยุดชะงักและกลับมาคิดกันใหม่ว่า ยุคนี้จะมีธุรกิจอะไรที่ทำง่ายรวยเร็วได้บ้าง เว็บไซต์ Thai Franchise Center เชื่อว่าในทุกวิกฤตย่อมมีโอกาส แต่ว่าโอกาสใช่ว่าจะเป็นของทุกคน สำคัญคือเมื่อคิดได้ต้องรู้จักบริหารจัดการให้เป็น หลายธุรกิจที่เราอยากนำเสนอนี้ คือแนวทางที่น่าสนใจ ส่วนจะเอาไปทำแล้วประสบความสำเร็จหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลเป็นสำคัญ ลองมาดู สิบ อาชีพที่เหมาะสมกับการลงทุนในยุคนี้ว่ามีอะไรบ้างค่ะ หนึ่ง ขายของออนไลน์ตัวเลขมูลค่าตลาดอีคอมเมิร์ซไทย ปี สองพันสิบเก้า มีมูลค่า หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันสามร้อย ล้านบาท และจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย ทำให้ผู้บริโภคหันมาช้อปปิ้งสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์กันมากขึ้น ส่งผลให้ตัวเลขตลาดอีคอมเมิร์ซพุ่งสูงถึง สองแสนสองหมื่น ล้านบาท โดยในปี สองพันยี่สิบ มีอัตราการเติบโตสูงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนี่คือตัวเลขที่สะท้อนให้เห็นถึงทิศทางที่เฟื่องฟูของธุรกิจออนไลน์ แต่แน่นอนว่าคู่แข่งในเวทีนี้มีไม่น้อย การจะขายของออนไลน์แบบไหนอย่างไร ให้มีกำไรขึ้นอยู่กับผู้ประกอบการของแต่ละคนเอง ว่าจะมีทีเด็ดเคล็ดลับอะไรบ้าง ทั้งในส่วนของสินค้าและบริการ รวมถึงกลยุทธ์ด้านการตลาดต่างๆ ยกตัวอย่างความสำเร็จเช่น ร้านบอมเพชรช็อป ที่ขายอาหารและอุปกรณ์สำหรับสัตว์เลี้ยง ที่ใช้ช่องทางขายออนไลน์ ร่วมกับแพลตฟอร์มของ Lazada ผลปรากฏว่ามียอดขายเพิ่มสูงมาก และในช่วงที่มีการจัดโปรโมชั่นยอดขายก็ยิ่งสูงขึ้น บางทีก็สูงกว่าปกติถึง ยี่สิบห้า เท่า และนอกจากนี้ในส่วนของบุคคลทั่วไปหรือคนธรรมดาที่จับเอาโซเชียลของตัวเองมาเป็นอีกหนึ่งช่องทางขายก็สร้างรายได้ที่ดีเพิ่มขึ้น ถือเป็นยุค New Normal ที่การขายของออนไลน์ต่อจากนี้ คือจะรวยเร็วและรวยไว ถ้าเราทำจริงจังและถูกวิธี สอง พนักงาน Delivery ช่วงที่คนต้องกักตัวอยู่บ้าน ต้องทำงานแบบ work from home หรือช่วงอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ มองผิวเผินว่าคือช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่ในความเป็นจริง นี่คือการสร้างพฤติกรรมใหม่ ให้คนไทยรู้สึกว่าการอยู่บ้าน สั่งอาหาร เครื่องดื่มมาทาน ก็ไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก แถมยังสะดวกสบายด้วย หมายความว่าสังคมไทยหลังจากสถานการณ์แพร่ระบาดได้ผ่านพ้นไป อาชีพพนักงาน Delivery จะยังเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่งานดีเงินดีไม่ต่างไปจากเดิม ซึ่งถ้าดูข้อมูลจะพบว่านับแต่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้บริษัท Delivery หลายแห่งประกาศรับสมัครคนเพิ่มจำนวนมาก อย่าง ไลน์ แมน รับสมัครแบบไม่จำกัด หรืออย่าง GrabFood ก็ได้ประกาศรับสมัครแบบไม่จำกัดเช่นกัน รวมไปถึง Food Panda Get Food หรือแม้แต่ เซเว่น อีเลฟเว่น เอง ก็มีประกาศรับสมัครพนักงาน Delivery เพิ่มอีกกว่า สองหมื่น อัตรา รายได้เฉลี่ยของพนักงานสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาททั้งนี้การสมัครนั้น คนที่สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดของแต่ละบริษัท ซึ่งก็มีเงื่อนไขและข้อตกลงที่แตกต่าง และหากขยันตั้งใจทำจริง ยุคนี้สร้างรายได้ที่ดีแน่นอน สาม ร้านสารพัดบริการ การเติบโตของตลาดอีคอมเมิร์ซเป็นผลดีของธุรกิจร้านสารพัดบริการที่เติบโตควบคู่กันไปด้วย รูปแบบของร้านสารพัดบริการยุคนี้ นอกจากการจ่ายบิล ชำระค่าบริการต่างๆ ยังมีรูปแบบของการรับส่งสินค้าและพัสดุที่ได้ร่วมมือกับบริษัทขนส่งชั้นนำต่างๆ ไม่แปลกใจที่ทุกวันนี้เราจะเห็นร้านสารพัดบริการเกิดขึ้นจำนวนมาก อย่างไรก็ดี เคล็ดลับในการลงทุนให้ประสบความสำเร็จ ควรเลือกลงทุนในรูปแบบของแฟรนไชส์ที่ดีกว่าการไปเริ่มต้นทำเอง การซื้อระบบแฟรนไชส์ทำให้เราได้พันธมิตรที่ดี ได้ระบบการบริหารจัดการ ได้องค์ความรู้ในการทำธุรกิจ มีอุปกรณ์และซอฟต์แวร์ต่างๆให้พร้อม สามารถเปิดร้านได้ทันที ซึ่งปัจจุบันมีแฟรนไชส์ร้านสารพัดบริการที่น่าสนใจหลายแห่ง เช่น C Plus Express Quick Service Chip Smile Service เป็นต้น ซึ่งแต่ละแบรนด์แฟรนไชส์พร้อมดูแลผู้ลงทุนเป็นอย่างดี และมีประสบการณ์ที่ดำเนินธุรกิจมาอย่างยาวนาน มีโครงสร้างที่แข็งแกร่งทางธุรกิจ เพียงเราเลือกลงทุนก็เท่ากับว่าก้าวไปสู่ความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งแล้วค่ะ สี่ โปรแกรมเมอร์ หรือ Software Developer ผลการสำรวจฐานเงินเดือนประจำปี และเผยอัตราเงินเดือนในสายอาชีพต่างๆ กว่า แปดร้อย ตำแหน่ง กว่า สามพัน บริษัท ในปี สองพันยี่สิบ พบว่า อาชีพที่มีเงินเดือนเริ่มต้นสูงสุดได้แก่อาชีพในสาย ไอ ที โดยเด็กจบใหม่จะได้เงินเดือนประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ไปจนถึง สองหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งในตำแหน่งของโปรแกรมเมอร์ หรือ Software Developer มีเงินเดือนสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น บาทเนื่องจากเป็นสายงานที่มีความต้องการจากตลาดสูง หลายๆ องค์กรต่างก็ต้องการพัฒนาเว็บไซต์และแอปพลิเคชันของตัวเอง หากเด็กจบใหม่มีทักษะและความสามารถในการเขียนโปรแกรมได้ตรงตามที่องค์กรกำหนดไว้ สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดี มีโอกาสที่จะได้เงินเดือนเริ่มต้นสูงถึง สี่หมื่น บาท หรืออาจจะมากกว่านั้น ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับโครงสร้างเงินเดือนของแต่ละองค์กรด้วย ห้า ยูทูบเบอร์ ในยุคที่เราติดตามโซเชียลมีเดียบางทีมากกว่าการดูทีวีด้วยซ้ำ ไม่น่าแปลกใจที่เราจะได้เห็นหลายคนได้กลายมาเป็นยูทูบเบอร์บ้าง เพราะเห็นว่านี่คือสไตล์การทำงานแบบอิสระ บางคนที่ทำช่อง YouTube มานาน มีคนติดตามเยอะมากๆ สามารถสร้างรายได้เดือนละเป็นแสน เมื่อตัวเลขรายได้หวานหอม ก็ก่อให้เกิดแรงบันดาลใจ แต่ใช่ว่าทุกคนคิดอยากจะเป็นแล้วก็เป็นได้ สำหรับยูทูบเบอร์ยิ่งการมีกฎใหม่ๆในช่วงหลังๆ เช่น ใน channel ต้องมียอดคนดูรวมตั้งแต่ สี่พัน ชั่วโมง และมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนขึ้นไป ถึงจะมีค่าโฆษณาเข้า หรือล่าสุด YouTube จะเลิกแสดงโฆษณาที่ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อเด็กโดยเฉพาะ ก็ล้วนมีผลต่อเรื่องของรายได้ แต่อย่างไรก็ดี พื้นฐานการเป็นยูทูบเบอร์ คือเริ่มจากใจรัก ทำในสิ่งที่ชอบ และค่อยมองเรื่องรายได้ในภายหลัง แม้จะดูเป็นเรื่องยากในกฎระเบียบ แต่ความต้องการของคนดูที่มีจำนวนมาก ก็ทำให้หลายคนมีแรงบันดาลใจอยากสร้างรายได้ในธุรกิจนี้ ตามรอยยูทูบเบอร์ที่เป็นไอดอลมากมาย เช่น คิวเทโอปป้า เต้ เอ็กเซนไฟเออร์ หรือซันแบรี่ เป็นต้น หก สอนพิเศษหรือติวเตอร์ อาจจะเป็นอีกหนึ่ง New Normal ที่เราจะได้พบเจอมากขึ้นในเรื่องของการศึกษา โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ นักเรียนได้ปิดภาคเรียนกันยาวนานกว่า สี่ เดือน อันเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองต้องหันมาติวเตอร์เพื่อสอนพิเศษให้กับลูกหลาน โดยจะเน้นการเรียนอยู่ที่บ้าน แทนการไปเรียนในสถาบันกวดวิชาต่างๆกลายเป็นโอกาสของคนที่มีความรู้ทั้งในด้านคณิตศาสตร์ ดนตรี ศิลปะ ภาษา หรือว่าคอมพิวเตอร์ ที่จะได้ใช้ความรู้ของตัวเองมาแปลเปลี่ยนเป็นรายได้จากการรับสอนพิเศษ ซึ่งอัตราค่าสอนขั้นต่ำประมาณ สามร้อย บาทไปจนถึง ห้าร้อย บาทต่อชั่วโมง ขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้สอน ซึ่งหากแบ่งสรรเวลาให้ดีๆ และมีลูกค้าจองตัวมากๆ ในหนึ่งวันอาจจะสอนได้ สองถึงสาม คนรายได้ต่อวันไม่ต่ำกว่า สองพัน ไปจนถึง สามพัน บาท มองดูว่าเป็นธุรกิจที่ไม่ต้องลงทุนอะไร มีแค่ค่าเดินทางเท่านั้น แต่การจะเป็นติวเตอร์ที่ดีก็ต้องมีอุปกรณ์การสอนพร้อม มีความรู้ รู้จักถ่ายทอดและสอนให้ผู้เรียนได้เข้าใจ คนที่มีทักษะในด้านนี้ ยังไงยุคนี้หากินได้ไม่ลำบากแน่ เจ็ด ร้านอาหารขนาดเล็ก ขอย้ำว่าเป็นร้านอาหารขนาดเล็ก เหตุผลที่เรามองข้ามร้านอาหารขนาดใหญ่ อย่างแรกเป็นเพราะต้นทุนในการลงทุนที่สูง ซึ่งไม่เหมาะกับคนยุคนี้ โดยเฉพาะบางคนก็ตกงาน ไม่มีงานทำ อย่างที่สองคือต้นทุนในการบริหารจัดการ ยิ่งร้านใหญ่ ยิ่งค่าบริหารจัดการมีมาก แต่ร้านเล็กก็ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จได้ทันที สำคัญคือรสชาติของอาหาร การบริการ การจัดวางรูปแบบร้าน โดยเฉพาะความสะอาด สำคัญกว่านั้นก็คือเรื่องของการตลาด และหากได้ทำเลที่ดีร่วมด้วยก็จะยิ่งดี เพราะอาหารเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่คนเราขาดไม่ได้ แต่บางคนอาจแย้งว่า ตอนนี้ร้านอาหารมีเกลื่อนเมือง มองไปทางไหนก็เจอ จะให้ไปเปิดแข่งตอนนี้จะสู้ใครได้ เรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับกลยุทธ์การตลาด และไอเดียในการบริหารจัดการ ร้านอาหารขนาดเล็กมีเมนูไม่ต้องเยอะมาก แต่ขอให้อร่อย และยิ่งเป็นอาหารติดไอเดียก็ยิ่งดี การตลาดยุคนี้ก็มีหลากหลาย ทั้งเพจ Facebook Instagram YouTube ที่ไม่จำเป็นต้องเสียค่าโฆษณา เราสามารถทำเอง โปรโมทเองได้ และเมื่อเริ่มทำไปเรื่อยๆ เราจะมีประสบการณ์มากขึ้น และมองเห็นช่องทางมากขึ้น อาจขยับขยายกลายเป็นธุรกิจที่เติบโตเพิ่มขึ้นในอนาคตได้ แปด นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ การเป็นนายหน้าไม่ใช่ว่าจะทำกันได้ทุกคน จำเป็นต้องมีความรู้และประสบการณ์ รวมถึงต้องรู้จักคนที่มีกำลังซื้อเป็นอย่างดี แต่อาชีพนายหน้าก็ยังได้ชื่อว่าสร้างรายได้ที่ดี ให้กับคนที่พยายามดีดตัวเองเข้ามาในเส้นทางนี้ ค่านายหน้าโดยปกติคือร้อยละสาม ลองคิดเล่นๆว่าหากเราเป็นนายหน้าได้จริง และขายที่ดินสักหนึ่งแปลง ราคาหนึ่งล้านบาท เราจะมีรายได้ทันที สามหมื่น บาท แต่นายหน้าส่วนใหญ่ต้องทำงานเป็นทีม การมีรายได้จึงต้องแบ่งส่วนเท่าๆกัน รวมถึงเทคนิคเพื่อปิดการขายนั้น บางทีต้องใช้เวลา หรือหากจะเลือกเป็นนายหน้าที่ได้เงินเร็วขึ้น เช่น นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ หรือขายรถมือสอง ก็เป็นตัวเลือกการสร้างรายได้ที่ดี และบางทีก็เป็นอาชีพเสริมได้อีกด้วยและหากใครสนใจในธุรกิจนายหน้า แต่ขาดความรู้และยังไม่มีประสบการณ์ ปัจจุบันก็มีแฟรนไชส์มากมายที่เปิดให้เราได้เข้าไปร่วมงาน ยกตัวอย่างแฟรนไชส์รีแม็กประเทศไทย ที่เป็นนายหน้าหรือตัวกลางในการซื้อ ขาย เช่า ให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ โดยจะได้รับค่าคอมมิชชั่นเป็นผลตอบแทน เก้า เปิดสอนคอร์สออนไลน์ใกล้เคียงกับการเป็นติวเตอร์ แต่นี่คือการพัฒนาอีกขั้นในยุค New Normal ที่เราจะได้เห็นคอร์สเรียนออนไลน์เพิ่มมากขึ้น ซึ่งหลายธุรกิจที่เกี่ยวข้องก็ใช้ช่องทางการสอนคอร์สออนไลน์ เป็นตัวเลือกให้กับลูกค้ารวมไปถึงคนทั่วไปเองก็สามารถเป็นเจ้าของคอร์สออนไลน์ต่างๆได้ สามารถสอนได้ตั้งแต่การทำอาหาร การร้องเพลง การออกกำลังกาย ศิลปะ การเรียนเพื่อฝึกวิชาชีพต่างๆ ค่าเรียนก็ตามแต่ตกลง บางครั้งคิดเป็นต่อคอร์ส บางครั้งคิดเป็นต่อชั่วโมง แต่สิ่งที่สำคัญคือคอร์สออนไลน์ต้องให้ความรู้แก่ผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพ รู้จักการใช้โปรแกรมในการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ใช่นึกจะทำก็ทำ ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนรู้สึกไม่คุ้มค่า และไม่อยากกลับมาเรียนกับเราอีก ยกตัวอย่างคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจเช่น หลักสูตรสร้างแฟรนไชส์ Boost Up เป็นต้น สิบ ลงทุนแฟรนไชส์ หลังจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กรมพัฒนาธุรกิจการค้ามีแผนจะใช้ธุรกิจแฟรนไชส์ในการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ โดยมีการนำธุรกิจแฟรนไชส์ที่อยู่ในการส่งเสริมของกระทรวงพาณิชย์จำนวน หกสิบ ธุรกิจ เข้าร่วมงานแสดงสินค้าและจำหน่ายสินค้าในประเทศ รวมทั้งเปิดพื้นที่ให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับการส่งเสริมธุรกิจแฟรนไชส์แก่นักลงทุนและผู้สนใจซึ่งมูลค่าตลาดแฟรนไชส์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สูงกว่า สองแสน ล้านบาท และมีจำนวนสาขาธุรกิจรวมกันไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน แห่งทั่วประเทศ โดยมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เมื่อเทียบกับ จี ดี พี ของประเทศ ซึ่งมีอัตราเติบโตอยู่ที่ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งปัจจุบันมีแฟรนไชส์ในหลากหลายรูปแบบให้เลือกลงทุนตามความต้องการ ไล่ตั้งแต่หมวดอาหาร เครื่องดื่ม บริการ การศึกษาเบเกอรี่ ความงาม และแต่ละแฟรนไชส์ก็มีประสบการณ์ และมีทีมงานในการบริหารจัดการดูแลเป็นอย่างดี การลงทุนในแฟรนไชส์จึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสม ลดความเสี่ยงในการลงทุนของตัวเอง และช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ที่ดี ทั้งนี้หากใครสนใจต้องการลงทุนในธุรกิจแฟรนไชส์ สามารถเข้าไปศึกษาดูข้อมูลแฟรนไชส์ที่ต้องการ ได้ที่เว็บไซต์ไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์ ในหมวดแฟรนไชส์กันได้ค่ะ ในส่วนรูปแบบการลงทุนเหล่านี้ล้วนแต่มีข้อดีตรงที่เข้ากับยุคสมัย และเป็นที่ต้องการของสังคมยุคนี้ แต่การดำเนินธุรกิจใดๆ ให้ประสบความสำเร็จก็ขึ้นอยู่กับทัศนคติ วิธีการบริหารจัดการ แนวทางด้านการตลาดของแต่ละบุคคลเป็นสำคัญ ธุรกิจยุคใหม่ต้องมีไอเดีย ต้องมีการตลาด หากสามารถรู้จักพลิกแพลงทั้งสองอย่างนี้ได้ โอกาสประสบความสำเร็จก็มีสูงด้วยค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์ ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube Thai Franchise Center และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ